ทุกครับสวัสดีครับนี่คือหลีเป๊ะที่แคสเวล์รีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดสวที่สุดเพราะอะไรสามารถดำดูปะการังตรงเกาะกระได้ตรงเกาะกูเซนตรงนี้ก็สวนนะพายเรือพยักคายักคายักคายักยิ่งได้เลยทุกคนนี่นี่ฮะทุกคนจ้าเราเดินมาทางขวามือของรีสอร์ทนะคะแต่ถ้าไปทางซ้ายมือก็จะไปซันเซ็ตบีชซึ่งเรายังไม่ได้เดินไปสักทีหนึ่งทุกคนไปทางเกาะกระะฮะแต่เรายังไม่เคยมาทางนี้เราเลือกมาทางนี้ก่อนนี่ฮะแผนที่ ของรีเปจะเป็นแบบนี้ฮะทุกคนจินตนาการออกไหมเกาะอูเซนเกาะอูเซนคืออันนี้ฮะนี่ฮะอยู่ตรงนี้เป็นยังเกาะกระก็คืออันนั้นลองดูในแผนที่เกาะกระจะอยู่ตรงนี้ฮะเกาะกระนี่ฮะนี่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะเกาะรีเปเราอยู่ตรงแคสเวงเกาะอาดังจะอยู่ตรงข้ามซึ่งเรายังไม่เห็นนะฮะเกาะดุ้งโอ้ยสามารถไปได้หมดเลย เกาะบุโลนะฮะทุกคนเกาะบุโลอยู่ทีงไหนนะอ,อยู่ที่สวยๆตรงนั้นดยทุกคนไปพาชมเราถ่ายคู่กันไปสองช่องเลยนะฮะระหว่างช่องอร่อยดีไปหมดกับไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบทุกคนจานนี้ฮะเห็นไหมเราทาหน,น้าที่ชกุณาทีมีค่าไม่ได้งีบไม่ได้นอนเลยคับทุกคนไลฟ์สดให้โลกรู้ด้วยนะเราไลฟ์สดติกตอกให้โลกรู้ด้วยว่าเราอยู่ที่ไหนเห็นไหมประชาสัมพันธ์ระดับโลกต้องเข้าะนี่ สวยมากมีเรือประมงแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เอกลักษณ์ของเกาะหลีเป๊ะมาดิเเมืองไทยทุกคนไปเดินมาฝั่งขวาตรงนี้ะนะฮะใครอยากได้บรรยากาศต้นไม้ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมากพนักงานบริการดีมากนะฮะต้องมาที่ฝั่งซันไรส์พาทิตขึ้นจะอยู่ตรงนี้ฮะพะทิดขึ้นตรงนี้นหน้าเลยฮะแต่อยากไปเกาะกระจังเลยทุกคนสเสน่มันดูมันเหมือนกับอยู่แค่เอื้อมอ่ะทุกคนเห็นไหม เกาะกะรงนี้เองหัวมุมนี้เองนี่เกาะอูเซนแต่เขามันจะแบบออกอูเซนนี่เหมาะสาหรับภายเรือคายักล้อมรอบแต่ถ้าเป็นเกาะกระจะมีชายหาดขาวๆอวูว่าแล้วเราไม่ได้ทำมิวสิกวิดีโอลงทิกต o k เพราะเวลามัวแต่โพส์ตมัวแต่ถ่ายคลิปไนงะไม่ได้ลงทิกต o k เยอะแต่ก็ลงนะไม่ได้ไม่น้อยนะฮะก็ลงแต่ว่ามันมีเพลงอีกเยอะที่ว่ายแต่แล้วหมาห <c oughs> มาหล่อมากเลทุกคนตัวนั้นเนะี่ย หมาตัวนั้นหน้าตาดีหมาสามขาน่ารักมากสีเทาทุกคนอย่าทะเลาะกันลูกทะเลาะกันเฮ่ตัวนี้หลออ่อมากทีนี้เขากอดกันแน่แลว้วนะฮะโรแมนติกทุกคนเนี่ยก็บรรยากาศจะ ลดอยู่นะนี่เกาะอูเซนค่ะทุกคนเกาะอูเซนจะไม่มีความเป็นช,ชายชายหาดไม่มีทรายเห็นไหมเขาก็พายล้อมรอบไปเรื่อยๆหา<ๆ>ไม่ไกลจากตรงนียฮะแคสเว์แต่ถ้าเกิดเป็นเกาะกระทุกคนเกาะกระคือมีชายทะเลและชายหาดบนเกาะให้วิ่งเล่นแล้วก็จับดูปาลา,ปาปการัางปลาหีโมปลาการ์ตูนทุกคนนี่ถ้าคิดตกดินต,ตรงนั้นจะเป็นซันเซ็ตบีชนะซึ่งเดินไปประมาณกิโลแมววฮะ อันนี้ก็กอดกันแน่แล้วเขากอดกันแน่แล้ว,ลวเมื่อกี้นะาต่ก็ร่งหุ่นดีทุกคนก็ร่างหุ่นดีมากวันนี้เกาหลีเกาหลีหุ่นดีทุกคนนคะฮะนี่เห็นบรรยากาศว่าถ้าเกิดเรามานอนมาพักที่แคสเซเวอร์ร o โซเราสามารถเดินว่าตรงนั้นก็กอดกันอีกแล้วทุกคนนคะฮะสวยเนาะ เดินถึงกันหมดฮะนี่จ้าทุกคนความสุขมากนี่คือถ้าเกิดเป็นซันเซ็ตจะอยู่ฝั่งนั้นนะเดินไปประมาณอย่างที่บอกหนึ่งกิโลแมวรเราจะขึ้นไปตรงนี้ไหมฝั่งหลังเนี่ยฮะขึ้นไปยังไงมันจะลื่นเวลาตอนกลับลำบากไหมาะลื่นไหมทุกคนต้องอย่างก่อนนะอุ้ยลื่นทุกคนลื่นจ้ะลื่นอย่าเสี่ยงเลยฮะนี่ปูเล็กๆอย่าเสี่ยงเลยฮะไปแล้วกลับหลังทาง เพราะว่าเราถือมือถือทุกคนมือถือสองช่องเดี๋ยวมันจะไนี่ฮะบรรยากาศดีมากน้ำทะเลโอเคนะสำหรับคลิปนี้เราไปโพสละเพราะว่าเดี๋ยวเอาจะโพสเอาแต่ถ่ายไม่มีเวลาโพสเพราะว่าอย่างที่บอกอยู่บนเกาะอินเทอร์เน็ตบางที Wifi มันมีเฉพาะจุดๆุๆ นี่ฮะนะฮะคาสเวย์วิลลเดินถึงกันหมดเดินไปนูน้นไปหาซันเซ็ตบีชได้ยิ่งเข้าใกล้เกากะกระเท่าไหรตรงนั้นยิ่งเลิศนะ โอเคนะแล้วเจอกันทุกคนสตูนนะฮะทุกคนรู้จักดีแล้วนะฮะหลีเป๊เกาะอาดังลังกาวีก็ไปจากนี้ไม่ไกลเรามีขอบเขตที่ติดกับมาเลเซียด้วยนะทะเลอะฮะแล้วก็สามารถที่จะไปตลุดเตาก็จริงหุ่อาจารย์แห่งชาติตุดเตาก็รวมหลีเป๊ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ดังลั่นหามาดีเมืองไทยนะครับดำป,ะ,ปะการังก็ไม่ไกลจากชายฝั่งเพราะเราอยู่บนเกาะอยู่แล้วนะฮะ จอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับจำปะดะไก่ดำจำปะดะนะฮะเมืองแห่งความสงบแล้วก็บริสุทธิ์จิตใจดีงามนะฮะร้านไหนดีเราจะไปโรงแรมที่พักได้ดีอยู่ในช่องนี้หมดแล้วเลื่อนดูได้ทั้งสองช่องเลยทุกคนนี่อีกช่องหนึ่งนะจ๊ะอย่ลงติกตอกก่อนนะฮะถ่ายทำติกตอกก่อน